ตอนนี้เราก็มามาดูสวนของคุณนะครับ ใครถ้าอยากจะได้ตัวอย่างในการทำสวนเอาลองแนะนำในการทำสวนของวัยรุ่นหรือไม่วัยรุ่นก็ตามสวนธรรมชาติเป็นแบบไหนในแนวคิดของเรา
ก็ทำสวนนะครับ ผมก็ไม่ไม่กล้าแนะนำใครเนาะผมก็ยังไม่ค่อยมีความรู้
เอาในความรู้สึกเราเอาความรู้สึกเราได้ถามยายด้วย
ก็ในความรู้สึกเราผมว่าการทำสวนมันต้องง่ายก่อนอันดับแรกนะ
เอาแบบง่ายเนาะ
นะครับ ธรรมชาติมันจะพึ่งพิงกันอย่างพวกใบไม้ผมอาจารย์จะเห็นว่าผมดึงใบมะพร้าวใบอะไรมาทับถมไว้แล้วมันก็ย่อยสลายเป็นปุ๋ยของมันไป
อืม ครับ ครับเต็ม
มันก็เป็นวัฏจักรของมัน
ไม่ต้องเผา
แค่นั้นเองไม่ต้องเผา
ไม่ต้องเผา ใช่ครับ
นะแต่จะเหนื่อยหน่อยในการตัดหญ้าตัดอะไรเนาะ ก็ถือว่าออกกำลังกาย
เราตัดหญ้าแล้วก็ผมก็เผาผลาญแคลครับวันนี้ก็
นี่
ไปร้อยหกสิบกว่าแคลอรี่นะ
เนอะพอมี อะไรในกามีบอก
วัน
ออกกำลังกายด้วย
ออกกำลังกายด้วยโอเคครับ
ใช่
ลดน้ำหนักด้วย
โอเคครับเอาเดี๋ยวมา
ครับ
เยอะ
ทักทายคุณยายหน่อยคุณยายเอ่อ
อืม
อ่าบอก เอฟ ซี หน่อยครับว่าการทำสวนทำสวนในควรจะเป็นในรูปหนักลักแบบไหน
ก็ยังไงดีล่ะถ้า
มอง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 กันครับ
ถ้าเราเริ่มต้นเราจะไปคิดว่าปลูกขายไงเราปลูกทุกอย่างที่กินเนี่ยเราก็คิดว่าปลูกกินเราจะได้ไม่ต้องประหยัดด้วยเนาะมันไม่ต้องไปซื้ออะไร
ครับ ครับ
เอาเท่าที่กินเหลือกินค่อยขายมันก็ได้ผล
อืม อืม ครับวันนี้ก็
แล้วเราได้กินปลอดสารด้วยอาหารที่เราปลูกเรามั่นใจ
ครับ มีเงินได้ใช้ด้วย
มันก็พอได้
ไม่ต้อง
จ้ะ
กับพอเหลือกินได้ใช้
มันก็ได้ซื้อสวนเพิ่ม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 นี่แหละแล้วเพราะว่า
เนี่ยประโยคหลังเนี่ยสำคัญมากจะมีเงินเหลือซื้อสวนตอนนี้มีสวนทั้งหมด
นะ
ยี่สิบ
ยี่สิบกว่าหน่อยมั้ง
ตรงนี้ยี่สิบไร่เนี่ย
ตัดวันหนึ่งไม่พอสองอาทิตย์แล้วยาวเดี๋ยวตัดใหม่
ยี่สิบกว่า ไม่แล้วไม่ไม่ ไม่เคยแล้วจักที
<laughs> ไม่เลี้ยวสักทีครับนั่นเลย
ตัดไปเดี๋ยวอันเก่ามันกันเลย
อาจารย์ไปเดินดูฝั่งนู่นยาว
สุดนู่นแต่สุดไปไม่สุดจะครึ่งนี่เลยจะครึ่ง
วันนั้นผมเอาโดรนมาบินดูข้างบน มีภาพโดรนด้วยนะอาจารย์
เอ้ย
อาจารย์อยากได้ภาพโดรนไหมผมส่งให้ได้นะ
อ่าส่งมาเลยก็ได้ส่งในเอ่อนานาสาระอำเภอโนนสูงเดี๋ยวไปดู
เนี่ย เนี่ย
เดี๋ยวผมแท็กอาจารย์ไป
เออได้
จ้ะ
โอเคมืด
แล้วก็คือไงล่ะคะจะจะดูเหมือนโลภแต่จริงๆแล้วเราทำแบบพอเพียงเรารู้ว่าเหนื่อยเราก็หยุดไม่บังคับตัวเองเอาเท่าที่เราทำได้ร้อนเราก็เข้าร่มกายร้อน
อืม ครับ ครับ
อย่าไปคิดอะไรมาก
ครับ
ใครว่ารกก็ช่างเขาแต่มองทุกอย่างขยะคือเงิน
ปลูก ปลูกทุกอย่าง
ที่กิน
เจออะไรก็กิน
จ้ะกินได้
ทุกอย่างที่กินได้
นะนะทุกอย่างมองเห็น
จ้ะ
กินทุกอย่าง
ทุกอย่าง
มะขามเทศมัน
ที่ปลูก
ครับ
แทบไม่ได้ซื้อเลยค่ะ
อืมไม่ต้องซื้อปุ๋ยเคมี
มันก็มีละมุดลำไยมะปรางงาม ขนุนมี
ทุกอย่าง อืม
ปีปีที่แล้วมันเจอแล้ง
ทำเนาะปลา
ครับ
มัน
พวกนี้มานั่งเผาปลาในร่องเมื่อกี้
ก่อนโนฮึมจะมานี่ต้นมะพร้าวตายไป
อ่า
ห้าสิบหกสิบต้นได้
แต่ปีนี้ดีใช่ไหม
ปีนี้มันยังไม่ฟื้นมันต้องผม
อ๋อ
เริ่ม
ก็พ่อเพิ่งลงใหม่ด้วยอะไรด้วย
อ่าปีนี้มาก็ยังไม่ฟื้นก็ทยอยคิดว่ามันจะฝนมันจะ ลักษณะนะ อันนี้เป็นกฎธรรมชาติอันบอกเป็นเพิ่มเติมมันจะเป็นเขาเรียกอารยาเยโนมันจะประมาณสิบปีสิบปี
มันจะเจอแรง
มันมันครับจะเจอแรงจะเจอเนี่ยเพราะนั่นตอนช่วงนี้
อ่า จ้ะ
มันจะงามครับ
เราทำได้ใช่คือจะใช่
พออีกสักหลังสิบปี <laughs> มันจะแรงติดติดกัน มันเป็นเอ่อธรรมชาติได้ครับ
แต่ก็อย่าไปคิดอะไรสิ่งที่เราทำอย่าไปรอคอย
ครับ เพราะนั้นเลยเนี่ยผม
เราทำเพื่อได้ออกกำลัง
ครับถูกต้องไอ้นี่เฉพาะน้ำปลาพวกน้ำพวกอะไร
ได้กินก็ช่างมัน เดี๋ยวปลาธรรมชาติก็มา
ครับอืม
เยอะค่ะเยอะจน
ชอบชอบชอบ
พูด
นู่นบ่อข้างหลังมันก็มีอาจารย์
ยังกว้างบ่อนุ่นจัก
อืม
เดินไปดูก็ได้
สองไร่
เนี่ย
ค่ะ
<laughs> ปลูกอะไรตอนนี้เอ๊ะเลี้ยงอะไร
ก็ก็ก็กล้วยกับมะพร้าวนี่แหละเนาะ
ข้างหลัง ไม่ได้เลี้ยง ตอนแรกมันแห้งมันแล้งพอฝนมาตกมันเลยมีน้ำมันก็มีปลาธรรมชาติอาจารย์
ตอนนี้ผมมาเต็มเลยเนี่ยอืม อืมเป็นธรรมชาติการช้าง
มาแกเห็นบอกเกี่ยวเขาบอกค่อยมาดูย่ามนวดเขา
เออเกี่ยวข่าวบอกนะ
แต่ก่อนไม่มีลูก
ผมอาจจะมาช่วยเกี่ยวข่าว
นวดเองซ้ำ เนี่ย
ออกกำลังกาย อาจจะเกณฑ์น้อยมาช่วย
ปีนี้อาจจะผมวางแผนว่า ผมอยากจะแบบทำเป็น
เขาจะทำเอง
ถ้าทำเองจะแบบทำแบบ ดำนาอะไรเงี้ย
นั่นแต่ก่อนกระดำในบิ่งเนี่ย
อาจารย์เอาเด็กมาเรียนรู้ก็ได้
แต่ก่อนแม่บิ่งนี่เดี๋ยวทำเอง
อืม สนใจ อืม
ทำนาเอง
สันทนาการอะไรเงี้ยผมก็ทำได้
อืม อืมเดี๋ยวนี้คุยเก่งพูดเก่ง
แบบ
<laughs> ประสประสบการณ์ประ
เขาเขาอยู่ตรงพูดเขาอยู่ตรงพูดด้วย
ประสบประสบการณ์สอนคน
ผมผมอยู่เนี่ยผมให้ความรู้เด็กน้อยจากทั่วประเทศที่มาเรียนรู้เกี่ยวกับนกกระเรียนพันธุ์ไทย
เหมือนเรา
<laughs> อ๋อเอ๊ะใช่สีชมพูนะไหม
หัวสีแดงตัวสีเทาที่สวนสัตว์โคราชเพาะได้ที่เดียวในประเทศไทยนะครับ
ไออยู่อยู่อยู่ในกรงไหม
เป็นสัตว์ป่าสงวนได้ ตอนนี้ไปปล่อยในธรรมชาติอยู่ที่จังหวัดบุรีรัมย์
อ๋อไม่ไม่ใช่ไอตัวนกกระยางไอชมพูไม่ใช่นะ
เออไม่ใช่นั่นฟลามิงโก้ครับอาจารย์
อ๋อ <laughs> ครับ
แล้วนี่ได้อย่างแม่ผมเห็นแม่แกทำ
อืม
แม่แกเข้าใจธรรมชาติ
อืม
คนเราอันดับแรกถ้าเข้าใจธรรมชาติการใช้ชีวิตมันจะเรียบง่ายมันจะไม่มันจะไม่ไขว่คว้าหาสิ่งที่มันเกินพอของมนุษย์
อืม ครับ
คนเรามันก็จะไม่โลภ
ครับ
พอมันไม่โลภแล้วสิ่งดีๆมันก็จะตามมา
โอ้ธรรมะนะ
มันไม่คิดมากไม่ต้องช่างมัน
ก็ มาอยู่ครอบครัวนี่แบบเอ่อสบายสบาย
สบายสบาย จ้ะ
แบบนี้จะอายุยืน ถ้าไปซีเรียสเครียดมีตังถึงเครียดก็ตามน่ะตายไว
เนาะ
โอ้พ่อแกเจ็ดสิบแกก็เดินเล่นออกกำลังกายของแก
เพราะว่าฮอร์โมนฮอร์โมน ครับ
เจ็ดสิบหกเลยเนี่ย
ไปเรื่อยเลย
ครับ วันนี้ก็ขอบคุณทั้งคุณ คุณอะไรนะ
คุณแม่ แม่ตู
แม่ปราณีต
ครับ
ชื่อคุณอะไรนะ
ปานี่กลิ่น
กลิ่นกลาง
กินกลางกับ
กลาง น้องน็อต
น้องน็อต
น็อตเฉยๆก็ได้ครับ
จองทองหลาง
น่าเด็ด
อะไรทองหลาง
<laughs> ทศพลขอจุนกลางอาจารย์
ทศพลขอจุกลางครับ วันนี้ก็วันนี้วันที่สาม
ครับผม
มกราคมหกสี่เป็นเอ่อเป็น
สามวันสี่
ปีใหม่ได้ไหม
ปีปีใหม่สิ่งที่ดีใครอยากเอาตัวอย่างไอ้ที่ธรรมชาติไปใช้ลองติดตามนะครับ วันนี้ อ่าก็ขอบคุณทั้งสองท่านครับผมครับ
ขอบคุณ
ค่ะ
สวัสดีครับ
ครับ
ค่ะ
สวัสดีครับสวัสดีชาวโนนสูงนะครับ
<laughs> อืมแล้วใครจะไม่เห็นว่าเราคนมางกจะตายเชื่อกันไปแล้ว
<laughs>